เรตติ้งละครอ้อมฟ้าโอบดิน EP 6 ค่ะ พามาส่องกระแสละครเรตติ้งละครค่ะ ของ EP 6 ค่ะ กับละครอ้อมฟ้าโอบดินค่ะ วันนี้จะขยับขึ้นหรือว่าลดลงกันนะ เป็นเรตติ้งที่ออกอากาศไปเมื่อวานนี้เองค่ะ วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ค่ะ แต่บอกได้คำเดียวว่าละครสนุกขึ้นมากค่ะ สนุกขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เคมีจิ้นพระนางก็มาแรงมากค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ กับฉากนี้ค่ะ ฉากที่พระเอกคุณขุนเขาให้นางเอกคุณหนูทอฟ้าขึ้นหลัง เป็นอะไรที่ยิ่งดูยิ่งฟิน ดูแล้วน่ารักมากค่ะ กับ EP 6 ได้ดูบ้างหรือยังคะ ถ้ายังตามดูวันนี้เลยค่ะ รับรองกำลังสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาดูเรตติ้งกันดีกว่าค่ะ เรตติ้งละครอ้อมฟ้าโอบดิน EP 6 ค่ะ ทำเรตติ้งไปที่ 2.5 ค่ะ สนุกเลยล่ะค่ะ เย็นนี้คุณหนูทอฟ้าจะย่องไปขโมยหลานชายตะวันได้หรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นเย็นนี้ค่ะ ฉากน่ารักขี้วีนน่าเอ็นดูจริงๆเลยค่ะ ของนางเอกสาวบัวนลินทิพย์ค่ะ เล่นได้ดีจริงๆค่ะ แอบฟินเมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกันทุกครั้งเลยค่ะ เรียกได้ว่าเคมีจิ้นแรงมากค่ะคู่นี้ค่ะ ต่อ EP 7 วันนี้ค่ะ กับละครอ้อมฟ้าโอบดินค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ